เอาเร็ว เอาอย่าทำอย่างนั้นสิ ลูก
Ja, hvordan skal jeg gjøre det da?
เอาเธอทุบแล้วทีหลังเธอก็แกะออกให้มันนะนี่ ไม่ต้องเอาทิ้งของแม่แม่จะทำไอ้ไอ้ฮอร์โมนของต้นไม้เนี่ยเปลือกมันเนี่ย เห็นไหมเดี๋ยวพี่เหมียวของแม่ทิ้งเหรอวางอยู่เนี่ย
Ja.
อ๋อโอเคเนี่ย เนี่ยข้าวเหนียวพี่เหมียวทำใส่ไปเอาส้อมมาตี ส้อม ใช่
Skei.
อะไรครับแฟนเนี่ยนั้นมาใส่
Gaffel.
เออแล้ว เวลาแม่ไม่อยู่อยาก กินก็ทำเอง
Ja, hva er, hva er den?
ไอ้นั้นแหละ ไอ้ไอ้รสดีเนี่ย เนี่ยเนี่ยดีสตูเพราะ
Den?
อย่าไหนดูสิ แม่ดูไหนออนฟอร์มีอ่ะดันเออ มันก็เยอะอยู่นะลูก เค็มไปนะเนี่ย เอาไอ้นี้ด้วย เอา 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 เนี่ยยาดันวิด
Den?
Ja, och så såg du den tøk uh, hvitløk på den fiskesås, like fiskesås, så du?
To.
Der. Nei, ja, inni, ja, ja.
Den? Den?
เออ เอามาด้วย
ใส่ไอ้นี่ด้วย
เออ แม่ทำอย่างนี้แหละ ให้กินน่ะ
Hva er det?
เอาช้อนมา
ข้าวเดียว
Hæ?
ใช่ เอาชัยมา
เอาใช้ไปข้าวเดียวมาใส่
แมงใส่หลายเข้มแท้ระบาด นะ
Jo, hva er det?
อลิติกร
Sånn.
อ่ะน้ำมันกระทะ
อ่าเออ นั่นแหละ แล้วก็ทาลิติกรเมียดันนะ
ไอ้นี่มันคืออะไรคะนี่
Hæ?
อ่าเอาเปิดไฟให้หน่อยดิ แล้วอันเนี้ยมันใหญ่ไปนะเนี่ย แม่ไม่เคยเอากระทะใหญ่เยอะสมดูลีแก
Sånn.
แล้วก็ตี
แม่ต้องเตรียมกระทะอะไร
แล้วก็ทะ วีดเลิก
ไปท่วมแล้ว เอาล่ะ
เออพอ รอให้มันร้อนก่อนน้ำมันน่ะ มันต้องหัดทำไม่งั้นมันมันขี้เกียจตลอดรู้ไหมมันจะใช้เราใช้เราก็ตาย
Så, ferdig.
นายเธอต้องรอทอด นายเราต้องลองทำเองลูก
เธอต้องทำเองด้วย
เธอจะได้รู้
ปั่นข้าวเอาเอง
เวลาพวกแม่ไม่อยู่เธอก็ทำเองได้
เกิดพี่เบียร์ก็ออกมาลงเมืองไทยไง
เอามา
โอ้ตายแล้วกินยาก
ตีอีกตีอีก
อ่ะเธอก็สีสีทูนเข้ามันมันจะได้ฟูฟู
ล้อแก หมอดชวน ฮันเอ ยิด ขี้เกียจเป็นเด็กขี้เกียจมากเลยเอาอย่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 า รู้อีกมันพูดเรื่องขี้เกียจมันรู้เรื่องจะตาย แค่เป็นคนมีคนทำให้
Sånn. Jeg er ferdig nå.
นายมันต้องรอไอ้นี่วอร์มมาลูกมัน เธอก็ต้องทำไม่ต้องแมนเลยมาทำอ่ะมาจะบอก
Ja, men Åh.
เออทำกินเองลูกไม่ใช่ทำให้คนอื่นกินที่ไหน ทำไมไม่เปิดเตาเล็ก มันเหมียวทำไมเปิดเตาใหญ่ล่ะ มันลองดูซิว่ามัน warm หรือยังเนี่ย
Hæ?
อันเนี้ยมัน warm หรือยังอ่ะลูกเนี่ย
Jeg vet ikke.
เอาเธอก็ต้องลองหยดไข่ลง ทำอย่างเงี้ยทีหลังนะแม่จะบอกเวลาทำกินเองเธอจะได้รู้ว่า ไอ้ไอ้นี่มัน warm หรือไม่ warm น้ำมันเนี่ย เนี่ย เนี่ยใส่ได้แล้ว เอาไข่เทลง เออเท เทลงเลย เนี่ยน้ำมันเยอะไปไม่เป็นไรหรอก เอาเอาไปแช่
Så var det egg.
หั่นล้อแก้วมาละ มาลากะหั่น
Oppi der.
อาหันหลีแก Det er ikke varme nok, kjenner du. Mamma tror det er varme.
Da var den oppi der. Så ikke oppi der.
Nei, for det er han forsto og det jeg sa til deg,
Ja,
hvorfor
ja.
jeg liker den uh, stekepanna sånn like små som de, sånn en som tenkte jeg.
Mm.
Sånn.
Tack så mycket.
Ja. โทนี่เอา
Den her, den her,
นั่นมันเลยไม่ได้เลย มัน warm มาไม่ไม่พอโอ๊ย
Der
เนี่ยใกล้จะได้แล้วลูก
i
รอสักครู่ Du, eh, neste gang du må vente med varme, sant? Så hvis jeg bruker den små, den er bedre, sant? For det er den panna er så små, den også så stor, sant?
Der står han for en og en halv.
Nei.
Jo.
อ้าว Hvem som gjør sånn? Pavini? Selvfølgelig.
Ja, det var rett
Ja, jeg tror det hun
Nå er allerede ferdig. Du har stått der noen timer.
Ja, for det, jeg tror hun åpen hen varmer opp.
Du har stått en hel time der.
Ja, ikke bra.
Du kan Hvis du beveger deg sånn,
Nei, nei, nei. Nei, ikke ødelagt.
så han her, så han oppe.
เธอ นี่มาดูแม่จะสอน
Ja, nå kommer det luft inn her.
Ikke løpe inn. Du, du van, vente sånn. Hvis de kommer opp sånn, du, du gjør litt sånn, den hendene. For det, det står lenge, sånn, ikke bra.
Ja, det var vann.
Nei da. Ikke brenn. Men, men du må gjerne på de litt sånn.
Mm, det er flere oppi.
Sånn, Tony.
Nå popper han. Filmer du?
รู้ไหมมาม่าจะทำยังไง อ่ะคันดูหนละ
Brenner du hele
Ja, du bare er sånn.
Ja, brenner du
Nei, jeg holder sånn.
Ja, ja.
Ikke
Ja, jeg gjør det.
Vet du hva jeg skal gjerne gjøre?
Ok. Vekk, vekk!
Sånn. Og så du gjør sånn. Det helt fin.
En gang til.
Sånn. Den tørker. Ja, må, du må tørke. Mamma gjør sånn. Det er veldig fin.
Mm.
Sånn.
Du må brenne den.
Nei da.
Åh.
Jeg vet det er ikke bra. Ja, vi må kjøpe den uh, små panna.
Der brenner det. Der var det en.
Her er en sånn her.
Du vet det din sønn han liker å spise omelett, skjønner du?
De små barna.
Ja, for det, det er bedre sånn steke omelett, sant?
Ikke
จะใส่เกลือไหมล่ะลูก
Ja.
ใส่เกลือก็ทำอย่างนี้มาม่าจะบอกเนี่ย อันเนี้ยต้องเปลี่ยนแล้วเนี่ย มันเอาไอ้ร้อน กินข้าวโรยเกลือว่าลูกฉัน ไอ้ทูดนะเมียซอลโทนี่ไอ้ไอ้เนี่ยออมเล็ตเนี่ยเออแล้วเธอก็นั่นแหละ ชอบกินก็ต้องทำเป็นลูก ไม่ใช่วันแต่อะไรเยอะค่ะนัวฟ้าเดอืมเอาวางไว้ข้างๆเอาแล้วก็ตักไอ้นี้ใส่
Hæ?
เนี่ย ตักไอ้นี้ใส่จานเอง มันน้ำมันมันจะลงไปนะสิลูก เออ แล้วแต่ เออ นั่นแหละ สวยไหม ฟลิงจุดโนแล้วถ้าจะทำเธอก็ทำเป็นทุกอย่างเลย
Ja.
แต่แค่ไม่อยากทำเฉยๆ อันนี้เดี๋ยวเอาไปล้าง โอ้ย บ้านก็พังหมดแล้วจะทำครัวสักหน่อยเนี่ย เปลี่ยนไอเนี้ยมันเอาก้นหม้อร้อนๆมาตั้ง มีที่ตั้งก็ไม่ตั้งลูกก็ได้